สวัสดีครับ การก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ WWE ของปาวิน คือสิ่งที่สั่นสะเทือนวงการมวยปล้ำอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าให้แจกแจงผลกระทบทั้งหมดก็คงไม่ไหว คลิปนี้เลยจะมาพูดถึงแค่เรื่องเดียว โดยโฟกัสไปที่ part ของงานด้านครีเอทีฟ ซึ่งหมายถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในโชว์แต่ละสัปดาห์นั่นเองครับ เมื่อป๋าวินวางมือไป คนที่ก้าวเข้ามาสานงานต่อก็คือลูกเขยของป๋าอย่าง Triple H โดยก่อนหน้านี้ พี่ลูกเขยที่ทำหน้าที่ดูแล NXT เกิดมีปัญหาสุขภาพทำให้ต้องพักงานเป็นการชั่วคราว ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าพี่ลูกเขยเนี่ยแหละ ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทำให้ NXT ยุคก่อนยังเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ จากการที่เคยทำผลงานได้ดี ก็เลยมีเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก จากการที่ WWE แต่งตั้งให้พี่ลูกเขยเป็น Head of Creative คนใหม่ ถึงขั้นมีข่าวลือออกมาจากนักมวยปล้ำที่เคยออกไปแล้วเลยนะครับ ว่าถ้าพี่ลูกเขยเข้ามามีบทบาทในด้าน Creative เร็วกว่านี้ บางทีพวกเขาอาจจะอยู่กับสมาคมต่อไปก็ได้ และนี่คือ ห้า นักมวยปล้ำที่อาจอยู่ WWE ต่อไป ถ้า Triple H เข้ามาบริหารเร็วกว่านี้ครับ Adam Cole Adam Cole กลายเป็นนักมวยปล้ำตัวหลักในทันที นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ NXT เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยไม่ว่าจะเป็นธรรมะหรือว่าอธรรม จะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่ามีพรรคพวก อย่างเช่นแก๊ง Undisputed Era Adam Cole ก็คือคนที่มีส่วนสำคัญอย่างมากเลยครับ ในการยกระดับให้ NXT กลายเป็นค่ายลำดับที่ สาม ของสมาคม ในช่วงที่ยังอยู่ WWE Adam Cole จะทำงานกับ NXT เป็นหลัก กับค่ายหลักก็เคยไปปรากฏตัวบ้างนะครับ แต่ก็เป็นจำนวนที่น้อยมากๆ นั่นทำให้ Adam Cole ได้ทำงานและมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับ Triple H เนี่ยพอสมควรเลยครับ เคยมีข่าวออกมานะครับ ว่าสมาคมมีแผนที่จะดึง Adam Cole มาใช้งานในค่ายหลัก แต่เหมือนว่านี่จะไม่ใช่สิ่งที่ Adam Cole ต้องการ ก็เลยเลือกอยู่ NXT ต่อไปจนถึงวันสุดท้ายของการทำงาน ส่วนเหตุผลที่เป็นแบบนั้น ก็คงเป็นเพราะแนวทางในการใช้งานที่ดูจะไม่ค่อยตรงใจกับของ Adam Cole สักเท่าไหร่ แม้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นนักมวยปล้ำของ เอ อี ดับเบิลยู ไปแล้วก็ตาม แต่ Adam Cole ก็เคยเผยนะครับ ว่ายังติดต่อกับพี่ลูกเขยเช่นเดิม ดังนั้นจึงมีแนวโน้มมากทีเดียว ว่าถ้าพี่ลูกเขยได้เข้ามามีส่วนในการบริหารที่เร็วกว่านี้ บางที Adam Cole ก็อาจเลือกที่จะต่อสัญญาออกไป มากกว่าที่จะปล่อยให้หมดลงอย่างที่เกิดขึ้น Sasha Banks หนึ่งในความสำเร็จของ Triple H สมัยที่ยังดูแล NXT ก็คือการสร้างกลุ่ม Four Horsewomen จนเป็นที่นิยม ซึ่ง Sasha Banks ก็คือหนึ่งในสมาชิกของแก๊งสี่สาวที่ว่าครับ และด้วยศักยภาพที่มีอยู่ในตัว พี่ลูกเขยจึงไม่ลังเลที่จะผลักดัน Sasha Banks อย่างเต็มที่เลยครับ ความสำเร็จของ Sasha Banks ตลอดเวลาที่ผ่านมาเรียกว่ามีมากมายมากๆ โดยนอกจากเข็มขัดแชมป์ที่กวาดมาแล้วทุกเส้นที่มีความสำคัญในสมาคม Sasha Banks ยังสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการได้ปล้ำเป็นคู่เอกของ NXT TakeOver ศึกใหญ่ของค่ายหลัก รวมถึง WrestleMania ด้วยครับ แม้ว่าจะประสบความสำเร็จมากมาย แต่เส้นทางในค่ายหลักของ Sasha Banks กลับไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ สาเหตุก็มาจากป๋าวินและไอเดียของฝ่ายครีเอทีฟที่ห่วยบัดซบ ส่งผลให้ Sasha Banks เลือกที่จะ walk out จากศึก RAW ในเดือนพฤษภาคม แม้จะมีการโฆษณาว่ามีคิวขึ้นปล้ำในวันนั้นก็ตาม นับตั้งแต่การ walk out เกิดขึ้น กระแสข่าวด้านลบก็มีออกมาอย่างต่อเนื่อง จนชวนให้คิดว่าเส้นทางของ Sasha Banks กับสมาคมคงจะจบลงเพียงเท่านี้ แต่เมื่อป๋าวินวางมือไป และมีพี่ลูกเขยเข้ามาสานงานต่อ ก็อาจจะทำให้ Sasha Banks คิดทบทวนอนาคตของตัวเองใหม่ก็ได้นะครับ ดีไม่ดีถ้าพี่ลูกเขยเข้ามาเร็วกว่านี้ เหตุการณ์ walk out ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นด้วย ใส่ดอกจันไว้นิดหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเคสนี้มีการ return เกิดขึ้นไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าคอนเทนต์เนี้ยผมทำสต็อกเอาไว้ก่อนที่จะไปเที่ยวพักผ่อนนะนะ Aleister Black Aleister Black คืออดีตแชมป์ NXT ที่ปัจจุบันย้ายไปทำงานกับ เอ อี ดับเบิลยู แล้วนะครับ Aleister Black คือหนึ่งในนักมวยปล้ำตัวชูโรงที่มีส่วนช่วยยกระดับโชว์เช่นเดียวกับ Adam Cole แต่สิ่งที่ต่างกันคือ Aleister Black ถูกเรียกขึ้นมาใช้งานในค่ายหลักครับ สิ่งที่ Aleister Black ต้องพบเจอไม่ว่าจากทั้ง RAW หรือว่า SmackDown แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสมัยที่อยู่ NXT เลยนะครับ เพราะแม้จะมีการเปิดตัวและท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เมื่อสมาคมไม่มีแนวทางในการใช้งานที่ชัดเจน ต่อให้เก่งมาจากไหนก็ไม่รอด Aleister Black จึงถูกปล่อยตัวออกไป แม้ว่าในตอนนั้นจะเพิ่งย้ายฝั่งมาเป็นอธรรมก็ตาม Aleister Black คือคนที่เคยออกมาชื่นชมความสามารถของ Triple H โดยบอกว่านอกจากพี่ลูกเขยจะบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นคนที่คอยปกป้องทุกคนด้วย เพราะเมื่อย้อนกลับไปในสมัยที่ยังอยู่ NXT พี่ลูกเขยเคยเข้ามาขวางการเรียกตัว Aleister Black เมื่อค่ายหลักต้องการใช้งานมาแล้วนะครับ เพราะเนื้อเรื่องของ Aleister Black ใน NXT นั้นยังไม่จบ จากสิ่งที่ว่ามาดูเหมือนว่า Aleister Black จะให้ความเคารพต่อพี่ลูกเขยแบบใช้ได้เลย เนื่องจากพี่ลูกเขยคือคนที่ซื่อสัตย์ต่อคาแรคเตอร์และกิมมิคที่ตัวเองสร้างมา สมมติว่าถ้าตอนนั้น Aleister Black ได้รับอิสระจากค่ายหลัก เช่นเดียวกับสมัยที่ทำงานกับพี่ลูกเขยใน NXT เชื่อว่า Aleister Black จะเป็นนักมวยปล้ำที่สร้างความแตกต่างให้กับโชว์ได้อย่างแน่นอน Karrion Kross ก่อนหน้านี้ Karrion Kross คือนักมวยปล้ำฟรีเอเย่นที่เนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่ง ซึ่งถ้าว่ากันตามจริง นี่คือนักมวยปล้ำที่มีทุกอย่างที่พร้อมจะประสบความสำเร็จใน WWE เลยนะครับ โดย Karrion Kross เนี่ยเริ่มต้นเส้นทางในสมาคม โดยการเป็นนักมวยปล้ำของ NXT Karrion Kross มีทั้งการเปิดตัวที่เป็นเอกลักษณ์ และได้รับการผลักดันอย่างหนักหน่วง ทำให้ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ NXT อย่างรวดเร็ว ซึ่งดูเหมือนว่าในเวลานั้น Triple H ได้ทำการสร้างซุปตาคนต่อไป เพื่อเตรียมป้อนสู่ค่ายหลักสำเร็จแล้วนะครับ แต่จะเป็นเพราะถูกเรียกขึ้นมาใช้งานเร็วเกินไป ประกอบกับการ book และไอเดียต่างๆที่ผิดพลาด จึงทำให้ Karrion Kross ได้เจอปัญหาในค่ายหลักอย่างจัง แม้ว่าจะมีช่วงเวลาในศึก RAW ที่ไม่น่าจดจำ แต่ Karrion Kross ก็คือนักมวยปล้ำที่สามารถเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จใน NXT ซึ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากว่าไม่มีพี่ลูกเขย โดยนอกจากจะให้ความเคารพและชื่นชมในความเป็นผู้นำแล้วนะครับ Karrion Kross ยังประทับใจกับการดูแลเอาใจใส่ของพี่ลูกเขยด้วยครับ สมมติว่าถ้าพี่ลูกเขยมีอำนาจคุมโชว์ในช่วงที่ Karrion Kross เนี่ยถูกเรียกขึ้นมาใช้งานในศึก RAW เชื่อว่า Karrion Kross จะต้องเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำตัวหลักที่น่าจับตามากที่สุดคนหนึ่งแน่นอน และตอนนี้ Karrion Kross ก็กลับมาแล้วครับ Samoa Joe Samoa Joe เป็นนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่มากประสบการณ์ เพราะเคยอยู่กับทั้ง Ring of Honor และ ที เอ็น เอ มาแล้ว โดยย้ายมาอยู่ NXT ในปี สองพันสิบห้า ก่อนจะประสบความสำเร็จ โดยการเป็นนักมวยปล้ำคนแรกที่คว้าแชมป์ NXT ได้ สอง สมัย โดยประสบการณ์ที่เหลือเฟือ เมื่อถูกเรียกขึ้นมาใช้งานในค่ายหลัก Samoa Joe จึงสามารถปรับตัวและมีบทบาทในระดับสูงอย่างรวดเร็ว ทั้งการได้ปล้ำเป็นคู่เอก รวมถึงเป็นแชมป์ ยู เอส สอง สมัย นอกจากนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่มี mic skill ที่ยอดเยี่ยม แต่น่าเสียดายที่ต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง ทำให้การผลักดันไม่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะถูกปล่อยตัวไปในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อทราบถึงข่าวการปล่อยตัว Triple H ก็ไม่พอใจสุดๆ และตัดสินใจเซ็นสัญญากับ Samoa Joe เพื่อนำมาอยู่ NXT อีกครั้ง จากนั้น Samoa Joe ก็สร้างประวัติศาสตร์ โดยการเป็นนักมวยปล้ำคนแรกที่เป็นแชมป์ NXT ถึง สาม สมัย ก่อนจะต้องจำใจสละแชมป์เพราะมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวก โดยหลังจากนั้น Samoa Joe ก็ไม่ได้กลับมาปรากฏตัวในโชว์อีกเลยนะครับ แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกจากสมาคมเป็นรอบที่สอง Samoa Joe เคยออกมาเผยนะครับ ว่าพี่ลูกเขยคือคนที่มีส่วนสำคัญตอนที่ตัดสินใจเซ็นสัญญาอีกครั้งหนึ่ง และพี่ลูกเขยก็ยืนยันหนักแน่นมากๆ ว่าจะต้องเอา Samoa Joe กลับมาเป็นรอบที่สองให้ได้ ซึ่งถ้าณตอนนั้นพี่ลูกเขยมีอำนาจในมือมากกว่านี้ บางทีทุกวันนี้ Samoa Joe อาจจะยังอยู่ WWE ก็ได้นะครับ และนี่คือ ห้า นักมวยปล้ำที่อาจอยู่ WWE ต่อไป ถ้า Triple H เข้ามาบริหารเร็วกว่านี้ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ พูดไปแล้วก็น่าเสียดายนักมวยปล้ำดีๆเหล่านั้นเนาะ ที่ตอนนี้แตกกระสานซ่านเซ็นกันไปหมดละ จากการบริหารงานตามสไตล์ป่าวินนะนะ ก็หวังว่าในจำนวนที่ว่ามาจะมีคนกลับมาบ้างนะ หรือจะเป็นคนอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ได้เลยไม่ติด ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ